อ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของงานระบบนะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของงานระบบไฟฟ้านะคะอันนี้คือรายการรายละเอียดสัญลักษณ์ประกอบแบบนะคะของงานไฟฟ้าเนี่ยเราจะมีอะไรบ้าง อ่าถ้าเป็นลักษณะนี้โคมไฟนะคะดวงโคมตัวนี้นี่ลักษณะสัญลักษณ์เป็นยังไงนะคะดวงโคมเปื่อยลักษณะแบบไหน นะคะสวิตช์นะคะอ่าหรือว่าปลั๊กไฟฟ้าอย่างนี้จะเป็นลักษณะยังไงนะคะอันนี้เราสามารถดูรายละเอียดประกอบได้ คราวนี้ต่อมาตัวนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับตัวไหน อย่างแรกนะคะจะไปเชื่อมโยง กับระบบไฟฟ้ากำลังนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัว รายละเอียดนะคะของ รายการประกอบแบบไฟฟ้า นี่ แบบไฟฟ้านะคะต่อมาที่สองคือ ตำแหน่งของตัวแปลนพื้น อันนี้สำคัญไม่แพ้กัน เห็นไหมคะองค์ประกอบเนี่ยตัวเป็นพื้นเนี่ยจะเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะอะไรเพราะพื้นที่ตัวอาคารเนี่ย เราจะได้รู้ว่าตำแหน่งตัวนี้ใช้อะไรสวิตช์ตัวนี้เราใช้อะไรนะคะตำแหน่งควบคุมแผงควบคุมอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็จะมาประกอบไปที่รายการประกอบแบบตัวนี้นะคะ นะ อันนี้คือเป็นในส่วนของตัว ผังระบบนะคะตัวแปลนระบบไฟฟ้าคราวนี้ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของจุดที่ติดตั้งนะคะตัวหลอดไฟนี่ ตำแหน่งของตัวหลอดไฟนะคะอยู่ตรงไหนลักษณะยังไงนะคะอันนี้ก็จะจัดอยู่ใน ผังฝ้าเพดานนะคะหรือว่าแปลนฝ้าเพดานนั่นเอง นะคะ ตัวนี้เราสามารถ ตัวโคมไฟนี้เราสามารถบูรณาการเข้ากับในส่วนของตัว ผังไฟฟ้ากำลังก็ได้นะคะจะรู้ว่าตำแหน่งนี้มีดวงไฟอะไรบ้างนะคะในการเชื่อมโยงจุดตรงไหนตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะตัวนี้มันจะเชื่อมโยงและสอดคล้องกัน นี่ เป็นพื้น รายการ ประกอบแบบนะคะ ต่อมา สุดท้ายระบบสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของระบบสุขาภิบาลนะคะ ซึ่งระบบสุขาภิบาลนะคะตัวนี้จะแสดงอะไรจะแสดงในส่วนของระบบน้ำนะคะเนี่ยชนิดท่อน้ำอะไรต่างๆนะคะระบบน้ำดีน้ำประปา นะคะท่อระบายอากาศ บ่อน้ำพักเสียอะไรต่างๆนะคะ อันนี้คือเป็นผังอาณาเขตบริเวณ นี่ถ้าเกิดว่าเราทำการจัดองค์ประกอบนะคะ ทิศทางในการไอ้นี่การจัดวางตัวปั๊มน้ำมาทางไหนน้ำมาฝั่งไหนนะคะ จุดตำแหน่งตรงไหนที่จะมีน้ำเข้าตรงไหนจะมีน้ำออกตรงไหนจะมีถังบำบัด นะคะ ตำแหน่งตรงไหนเนี่ยจะเป็นในส่วนของบ่อพักนะคะ บ่อพักแล้วก็จะสุดท้ายมาเป็นบ่อดักไขมัน นี่มันจะไล่รายละเอียดลงไป นะคะ นี่ โดยสัญลักษณ์ตัวนี้นี่มันจะขึ้นอยู่ขอบด้านข้างนะคะ ให้เราได้เห็น ในรายละเอียดในรายละเอียดตัวนี้นะคะ มีแบบอะไรมาเกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมี แปลนพื้น ผัง บริเวณนะคะ ตัวนี้เนี่ยองค์ประกอบที่ใช้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีรายการ ประกอบแบบ ให้กับเรานะคะ นี่เลย ขั้นตอนแต่ละส่วนเห็นไหมคะนี่ลักษณะการใช้การจัดวางเห็นไหมไม่ยุ่งยากนะคะนี่คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะในส่วนของงานระบบ ก็เสร็จสิ้นแค่นี้นะคะเดี๋ยวรายละเอียดอะไรลึกๆเนี่ยเจาะลึกเนี่ยเราจะไปเรียนรู้ในส่วนของแบบ อ่า โอ ในแบบแปลนงานระบบนะคะในส่วนของการอ่านแบบนะจ๊ะอ่า สำหรับนี้ก็คือเป็นในส่วนของ part สองนะคะในการ อ่านแบบฉบับย่อนะคะให้เราได้เข้าใจ หากพวกเราใครสงสัยตรงไหนก็สามารถฝากใต้คอมเมนต์มาหรือว่าทัก inbox มาส่วนตัวก็ได้นะคะ เท่านี้ก่อนนะคะก่อนที่จะเรียนในส่วนของงานปฏิบัติของจริง อืม งั้นถ้าไม่มีก็เท่านี้นะคะบ๊ายบาย